มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ GTA ว e e และด่านแรกของคลิปนี้นะครับไม่ได้เริ่มต้นขึ้นกับด่านขึ้นลงแบบหลายๆคลิปที่ผ่านมามแต่ด่านนี้อาจจะได้ขึ้นแลกลงสวรรค์กันแทนคุณผู้ชม,มแบบนี้เดี๋ยวแม่ผมเก็บเทอร์โบมาแล้วมาเทอร์โบเป็นเหตุสังเกตได้มาถ่เอ้ยจะหยิบ หัวปีสักหน่อยคุณผู้ชมโดนแย่งไปแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหัวปีพี่เป็นเหตุสังเกตได้ <c oughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหลบไปอย่ามาขวางทางผมโอเคไม่เป็นไรคุณผู้ชมที่สองนะครับจ่วงแรกก็ถือว่าอ่อยให้นเต็มเต็มครับ <c oughs> <c oughs> พอสุดท้ายแล้วด่านนี้คือทุกคนก็จะไปอยู่ที่จุดเดียวกันนะครับนั่นก็คือเส้นชัยนั่นเองอ่ะ ใช่คันที่ผมยิงใส่เมื่อกี้ปะไม่รู้แต่ที่รู้คือผมขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวรอผมก่อนสิพี่จะรีบไปไหนตรงนี้โดนโอ้ในเลยครับคุณผู้ชมถ้าใครติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆนะครับจะเห็นผมเล่นด่านแบบนี้บ่อยมากไม่ใช่อะไรนะครับชอบแหละเน้นมันล้วนๆนะครับ แต่จากความมันเนี่ยมันจะกลายเป็นออความร้อนหัวกันแทนเออม<า>ผมเลยหยุดเล่นไปก่อนนะครับแต่ตอนนี้กลับมาแล้วโอเคเดี๋ยวขอแซงแหละครับบา,บายยโอ้แหมนั่นไงพี่แกรอจังหวะนี่อยู่นะครับคุณผู้ชมต้องรีบแล้วเดี๋ยวไปเด็กการแล้วครับไปด็กการแล้วเอานี่ไปกินเลยแล้วกันนี่เนีเดี๋ยวเดี๋ยวหมาแล้วเหรอหมาแล้วเหรอตี ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่าเอา้าโดนเฉย <c oughs> ไม่ได้หันไปม,มองเลยคุณผู้ชมเอาเลยครับลุยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตะเลิดนะคุณผู้ชม,ม <c oughs> โอเคยังได้อยู่คุณผู้ชมไม่หวางระเบิดติดติดไปนะครับหวังว่าจะโดนคงไม่โดน <c oughs> แต่เหมือนว่า <c oughs> เรียบร้อยครับเหมือนผมเลยเมื่อกี้นี้ไี่แหละคุณผู้ชมสุดท้ายแล้ว <c oughs> ทุกคนก็จะต้องมาหยุดอยู่ที่จุดนี้เพราะว่าเส้นชัยของด่านนี้ไม่ได้เข้าง่ายๆนะครับนี่เธอโบไปด้วยเป็นไงแรงของแรงคุณผู้ชมหอแรงเกินไปมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีบายบายผมระว,วงังแล้วเบิดติ๊ดๆไว้แล้วพี่ขอโทษทีนะครับมาเอาใหม่ครั้งนี้ผมจะต้องเข้าเส้นชัยให้ได้คุณผู้ชมเพราะว่าพี่แกคงจะต้องอยากไง ยากไงหวังว่าพี่แกคงไม่ได้วางระเบิดติดๆอะไรไว้ใช่ไหมเดี๋ยวด้ยอย่านะไม่เอานะโอเคไม่มีพลาดคุณผู้ชมไม่มีพลาดนี่สวยงามแต่ก่อนจะไปเลือกบอีกด่านผมคงจะต้องไปกินคอนฮูซะละ <c oughs> คอนฮูมันคืออะไรส่งคอนคูไปเอาเลยครับคุณผู้ชมมาต่อกันเลยกับด่านที่สองหลังจากที่ได้เล่นด่านขึ้นนรกลงสวรรค์กันไปแล้วนะครับกับด่านแรกเออ ด่านที่2นี้มาอยู่กับด่านขึ้นลงของจริงเออจงนี้ผมขอเน้นไปกับเอ่อทำไมพิกชา้ากันเลยเกิน <c oughs> ขอเน้นด่านแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า,าถ้าผมจะเล่นด่านยากๆเลยเนี่ยผมกลัวว่าจะไม่มีใครเล่นกับผมไง <c oughs> <c oughs> นะขอเน้นด่านสนุกๆแบบนี้ไปก่อนนะครับแต่ด่านยากๆเนี่ยมีแน่นอนนะครับในคลิปนี้แต่อาจจะไม่ได้ยากถึงขั้นแบบว่าสามสิบวิออกกันเลยอะไรแบบนี้ ยากแต่พอผ่านได้นะครับอ่าโอเคซึ่งดานนี้ก็จะรวมรถที่อัปเดตมาก่อนหน้านี้นะครับเกือบจะทุกคันคุณผู้ชมแต่คือผมไม่ได้ซื้อไง <c oughs> ก็เลยต้องมาเล่นด่านนี้ก่อนนะครับเออเอาเบือนว่าครั้งหน้าจะยังมีคนหลงอยู่คุณผู้ชมห <c oughs> ลงเหลือมาได้อย่างไง <c oughs> น่นะ <c oughs> อยู่ดีๆก็มีคนหลงนะครับคือมาจากไหนโอเคครับ เวลาเปลี่ยนรถกันแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวยังพอสามารถช้อนคันที่เหลือได้อยู่คุณผู้ไปสิต่อไปผมโดนช้อนนี่นะคงไม่โดนช้อนนะไม่เกือบไปยา่าอ้ไม่เลยคือรถคันนี้ผมอยากได้มากนะครับคุณผู้ชมคือมันมีเทอร์โบเนี่ยแองแรงชัยย่อยนะครับแรงชัยย่อยแต่ยังไม่ได้ซื้อเพราะว่ายังไม่มีตังค์เอาล้ครับได้เวลาช้อนคนกันแล้วคุณผู้ชม ไปนะไ่โดนสองคันข้างหน้าอืออไปนะไม่รนะอสักคันนะครับคันนั้นโอ้โหนักว่าจะระเบิดไม่ระเบิดซะได้โอเคเรีบไปนะครับรีบไปร,บรบีบช้อนรีบกลับาช้อนโอเคครับเดี๋ยวยังจะมีคนหลองอีกนะอะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอว้โหเกือบไปคุณผู้ชมโอเคครับ มาที่คันนี้เหมือนว่าเกือบจะทุกคันนะครับเป็นรถส่งข้าวหมดเลยคุณผู้ชมเออเดี๋ยวเดีไปนะคือโอเคช่อผมดันหน่อยพี่ <c oughs> แบบนี้ก็มีนะครับไ้นะไ้นะอย่านะอย่าพึ่งพี่หูโชคดีครับ <c oughs> เอาและครับคุณผู้ชมผมตอาม,มาช้อนแล้วไม่นะโดนแย่งปปโถเอ้ยไปไหนไปดูน <c oughs> ผมอยากช้อนคันหน้าเหลือเกินคุณผู้ชมพอจะช้อนได้ไหมไม่น่าจะทันนะครับแต่ถ้าพี่แกเปลี่ยนรถไวนะครับผมก็สามารถช้อนได้หรือเปล่ามาเปลี่ยนรถมาเลยพี่ <c oughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่บ้างคือผมต้องที่หนึ่งสิโอเคแล้วทำไมคันนี้มันเล็กแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมโดนช้อนนี่ปิวเลยนะเ <c oughs> มื่อกี้นี่เหมือนจะมีใครแซงที่หนึ่งผมไปไม่รู้นะครับเออ เหมือนจะง่ายนะครับคุณผู้ชมเหมือนจะง่ายเท่าที่ดูเนี่ยดานนี้คงจะจบภายใน5านาทีนะครับ <What? S 2> เป็นดานสั้นๆคุณผู้ชมไม่ได้ยาวอะไรมากมายเอาละครับโอ้ oh. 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 ไม่นะหนึ่งคันแหมหลบได้เหรอหลบได้เหรอแต่เหมือนมีหนึ่งคันนะครับหลบไม่พ้นเดี๋ยวอีกหนึ่งคันหายไปไหนไม่รู้นะครับโธ่อยู่นี่อยู่นี่อะไร ขอช้อนก่อนได้ไหมพี่ขอช้อนก็ผมช้อนก่อนนะผมเลยยังชอบนะครับเออชอบจริงนะครับด่านแบบนี้โอเคเหมือนคันนี้จะเป็นคันสุดท้ายแล้วหรือเปล่านะครับแต่ด่านนี้มันไม่ได้มีแค่ครถทับคุณผู้ชมผมบอกเลยเออไม่นะไม่นะเดี๋ยวเยวหูยนี่เป็นไงจะรีบไปไหนแล้วพี่โอเคช่วยไปรับหน้าแทนผมด้วยละกัน ข้างหน้าวังว่าคงจะไม่มีต้องรีบละคุณผู้ชมมีครับไม,ไม่ได้อย่าเพิ่งหูมากร <c oughs> อดเฉยลอดอยังปฏิหาร <c oughs> ไม่ไม่ขอสักคันเถอะคุณผู้ชมมาเ <c oughs> พิ่งลงมากันเลยนะครับอะไรเรารถเล็กนะครับปิ้วง่ายคุณผู้ชมเออเอาเลยครับคุณผู้ชมมาถึงจุดพิกของด่านนี้แล้ว มผมบอกแล้วไม่ได้มีแค่รถนะครับแต่ไม่ได้มีแค่เครื่องบินด้วย <Huh? S 2> มันยังมีอย่างอื่นนะครับ้เลยตรงนี้เลยคุณผู้ชมตั้งแต่ผมเล่นด่านแบบนี้มาไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะครับนี่เรือดำน้ำครับคุณผู้ชม,มแต่ถามว่าผมจะซื้อไหมไม่นะครับผมจะซื้อมาทาไม <laughs> <laughs> ตรงนี้เหมือนจะเปลี่ยนมาเป็นเรือ <laughs> โอ้โหนึกว่าจะชนหน้าผาซะแล้ว <laughs> เอาเละครับ โชคดีทุกท่านผมขอตัวไปกอนนะครับเส้นไทยอยู่ข้างหน้าผมแล้วไม่ยากเท่าไหร่นะครับด่านนี้ตอนแรกผมนึกว่าจะจบภายใน5นาทีแต่ว่าขอบอกเพิ่มไปอีก3นาทีเป็น8นาทีแล้วกันเนาะดานนี้มีแต่คนแย่งช้อนนะครับคุณผู้ชมไปแล้วโชคดีไม่เป็นแย่งซ่อมกันบ้างล่ะไอ้บ้าเอ้ยหมแย่งแต่ช้อนเออ เอาเลยครับคุณผู้ชมจะอ่านที่3มตอนแรกด่านนี้ผมคิดว่าจะมาเล่นด่านยากนะครับแต่ปรากฏว่าขอขอเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับผมขอมาเล่นด่านนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวแล้วทําไมผมมาอยู่นอกสนามคนเดียวครับเนี่ย <What? S 1> ไม <laughs> เย่เดี๋ยวเดี๋ยวยังไปได้อยู่คุณผู้ชมโอเค <laughs> นอกสนามก็ได้วันนี้เพื่อน <laughs> อะไรกันครับเนี่ยอยู่ๆก็ได้ออกมานอกสนาม ไม่โถเอย้ยตกลงมาอยู่ที่3นะครับแต่เหมือนว่าเดี๋ยวนะอีกคันไม่วิ่งหรืหรออะไรยังไง <c oughs> แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยเท่าที่ฟังนะครับเหมือนเสียงเครื่องตัดหญ้ากำลังวิ่งอยู่เครื่องตัดหญ้ากำลังเล่นเครื่องเอา้าเหมือนจะพลาดนะครับเอาละค,คุณผู้ชมโอกาสดีเดี๋ยวรอผมก่อนนะครับมันต้องเข้าแบบนี้เออมีโอกาสตามทันอยู่ เอามาแล้วสวัสดีครับพี่ขอบตัวไปก่อนนะครับบายสวัสดเดี๋ยวเไม่ไม่คือพี่แกดูดผมนั่นไงโถเอ้ยเดี๋ยวเดียวเดี๋วโอ้หเกือบลื่นนะครับแหมพี่แกนี่เล่นดูทุกคนเลยเอาพลาดกันหมดพัดเอาผมก็พลาดนะครับโทษทีถอยไอ้บ้าแหมขวางทางในเมื่ออยู่ข้างหลังนะครับเพราะฉะนั้นผมขอดูดดูดไปแล้วโอ้โห เอาเราอยู่ดีๆก็มาสะดุดเฉยเครื่องตัดหญ้าเสียหลักไอบ้บ้าไม่พลาดหรอกคุณผู้ชมผมไม่พลาดหรอกตรงนี้นี่โอเคแล้วเอายังยัง,ย,งยังตามผมมาอยู่พยายามอย่าให้พี่แกดูดได้นะครับถ้าพี่แกดูดได้นี่คือจบเฮคุณผู้ชมโอเคยังได้อยู่คุณผู้ชมยังได้อยู่ไม่ได้ได้ที่สองเฉยคุณผู้ชมโตเอ้ย ไม่เป็นไรนะครับ <c ười> <c ười> คือแพ้แล้งสองผมแพ้แล้งสองครับคุณผู้ชม <c ười> คือที่ผมแพ้เนี่ย่ใช่อะไร <c ười> คือเริ่มต้นผมไปอยู่นอกสนามไง <c ười> คุณผู้ชมก็เห็นใช่ปะเออแหมไม่งั้นผมชนะไปแล้ว <c ười> อ่ะโอเคสําหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ <c ười> เอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้า <c ười> คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม <c ười> สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า